ร่างกายสมส่วนจริงๆเลย แต่ขอพูดหน่อยเถอะนะ จะกล้ามเนื้อหรือว่าพลังแขนหรือพลังขาก็ทัดเทียมกันแหละนะ ที่แขนบาดเจ็บก็เพราะชูริเคนนี่นะ งั้นข้าคงจะได้เปรียบกว่าสินะเนี่ย ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าฉันน่ะไม่เจ็บไม่คันอะไรกับแผลแค่นั้นหรอก นั่นสินะ ถ้างั้นก็ทัดเทียมกันนะสินะ ค้อนกับค้อนผลก็คือเสมอกัน แต่เท่านี้ข้าก็เป็นค้อนที่เจ๋งกว่าแล้ว นี่ ฮะความลับของโทกาเมะเนี่ย ยังมีใครรู้อีกหรือเปล่า อ๋อข้อมูลหายากแบบนี้จะให้รู้กันง่ายๆได้ไงกันเล่า งั้นถ้าล้มแกลงได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วสินะอ๋อ อะไรอยู่ดีๆก็มีแรงสู้ขึ้นมาซะงั้นล่ะ ผู้สืบทอดคิโตริวรุ่นที่เจ็ดยาซึริชิชิกะ ขอประลองกำลังละ <laughs> ไม่ต้องมาทำเท่หรอกนะ มาเลย เดี๋ยวจะจัดการด้วยท่าไม้ตายที่เจ๋งสุดๆให้ดูท่าไม้ตายสุดยอดนะ ตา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 โฮฟุกุเซตโต นี่ อะ ทำไมกันอะ พวกคิโตริวนะไม่ใช่พวกที่มีพรสวรรค์ด้านดาบหรอกนะ ไม่ใช่นักดาบที่ไม่ใช่ดาบ แต่เป็นนักดาบที่ใช้ดาบไม่ได้ต่างหากเล่า หน่อย มันกำลังมาทางตัวเรา ถึงจะบอกว่าเป็นท่าไม้ตายสุดยอดก็เถอะ แต่นั่นก็แค่คิดขึ้นมาเองเท่านั้น มันเป็นท่าไม้ตายที่ฉันคิดขึ้นมาได้เมื่อวานยังไงเล่า ท่าไม้ตายสุดยอดเจ็ดอย่างที่ทะลุร่างกายคู่ต่อสู้แปดแห่งในอึดใจเดียว ขอขนานนามนั้นว่า เคียวโตริวชิชิกะอาเจเลสเฮ้ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย